อุ้ย special round อีกแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว special round จะได้เป็น
ไม่ใช่ ว้าว Midnight Midnight
เฮ้ยตอนดึกเหรอตอนนี้มืดมืด
ฉันขอไม่หาแล้วได้ไหม
โหแค่หาปกติยังจะแย่อยู่แล้วนะตอนนี้ map มืดกว่าเดิมฉันเป็นคนซ่อนโอ้โหแต่ยังมืดเลยนะ
ฉันด้วย
แต่มืดตึ๊บตื้อเลย
แต่เขาบอกว่ามันต้องแบบเวลามันจะน้อยลงด้วยนะเจ๊แป้ง
ใช่
เอ็น พี ซี ทำงานน้อยลงใช่ไหม
เป้าหมายฉันมาละ
ใช่
ฉันเดินตรงไปที่เป้าหมายก่อนเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
โอ้โห
โหจะหาเจอไหมอะ
ไม่เอาเอาจริงนะ
ครับ
อย่าว่าแต่ sheriff เลย เป็น เอ็น พี ซี ยังเดินงงทางเลย อ้าว
เฮ้ยเอ้าพี่โม
อะไรอ่ะ
เอ้าโดนเฉยเลย
งงนั้นน่ะ
พี่โมตายเฉยเลย
อะไรอ่ะแค่เดินผ่านเอง
ได้ไงอ่ะ
เอ้าก็ไอ้พวกนี้มันบอกว่ามันมืดแล้วไหนๆก็มืดแล้ว ก็เลยยิงเลยซะเลยไง
อะไรเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
ตอนนี้เหล่าชาว เอ็น พี ซี ทำ quest กันอย่างคับคั่งเลยนะ
โอ้โหมันมืดขนาดนี้เรา
เหรอคะ
อืม
ต้องทำอะไร
หุยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เดินไม่ถูกเลย
มองไม่เห็นมองตัวยังไม่เห็นเลย
จริง
ไม่น่าเลย
ฉันพยายามเดินไปตาม quest อย่างเดียวนะเนี่ยจุ๊บแจงยิง innocent อีกแล้วนะหรือว่าจริงๆแล้วความเป็นนายอำเภอในตัวคุณมันจะหมดไปแล้วครับคุณจุ๊บแจง
อ๋อผมอยากเลิกเป็น
ไม่มีอยู่แล้ว
เอ็น พี ไอ้นายอำเภอแล้วครับ ผมอยากเป็นคนหาบ้าง
อยากเลย
อยากเป็นคนดีของเธอ
<laughs> อุ้ย ที่นี่นี่เขาแบบว่าขุด ruby กันเหรอเนี่ย
อ่าขุดเพชรขุดพลอยกันนะครับ
อืม
ขุดเพชรพลอยกันจนรวยเหรอเนี่ยได้เลยเดี๋ยวฉันจะเอาเพชรพลอยมาเป็นเกราะกำบังไว้แล้วกันนะโอ้ quest เสร็จเร็วมากครับ quest เสร็จเร็วมาก
เจ็ดเพราะอะไรรู้ไหม
โอ้
เขามองไม่เห็นไง
พี่ไม้ยิง innocent นะพี่ไม้
เออมองไม่
ใช่
โอ๊ย
เห็นอ่ะ
พี่ไม้ยิง innocent จุ๊บแจงก็ยิง innocent เหมือนกันน่ะโอ้อะไรกันเนี่ย
ฉันจะตายแล้วเนี่ยพี่ไม้ฝากด้วยนะ
มองไม่เห็นโว้ย
มาละมาละมาละ quest ของฉัน
โอ
แพ้
้
แพ้เถอะชนะก็เกินไป
quest ของฉันอยู่ไหนนะ
เออฉันตายแล้วเลย
วิ่งหา quest ไม่เจอเลยอุ๊ยอ้าวโดนได้ไง
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมั่ว
เจอพี่กิจได้ไงอะ
เฮ้ย
อ้าว
ตอนนี้เหลือใครบ้างตอนนี้เหลือใครบ้าง
โคตรมั่ว
เหลือกบปะดิ
เหลือกบกับอูฐสายลับ กบและอูฐสายลับอยู่ด้วยกันในตอนนี้
โอ้โหกบแล้วอูด
ชนะแน่เชื่อปะ
ใช่
เพราะว่ากบอย่างเนียนอะเนียนไปกับพื้นหญ้าสุด
อุ้ยไม่ใช่มันไม่ไม่ชนะก็แปลกแล้วล่ะ มันมืดขนาดนี้ใครจะไปมองเห็น
มืด มืดจัดจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอ ฉันเจอ quest ฉันเจอ quest ฉันเจอ quest ไม่แน่นะว่า quest นี้อาจทำให้พวกเราชนะเลยหรือเปล่า
ได้แล้ว
yes
ๆเฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ยหกอะไรตัวนั้น
เลยเหรอ
เฮ้
อืม
นี่ไงอูฐสายลับอูฐสายลับอยู่นี่
ย
เฮ้ ขอเป็น sheriff ในหัวใจเธอ
Sheriff
เชอรี่
เฮ้ยฉันได้เป็น
อุ๊ยไม่ใช
เฮ้ยฉันเป็นคน่ซ่อน
sheriff
อ้าวผมเป็น sheriff ครับ
เฮ้ยพี่กิตและฉัน เราจะเป็นนายอำเภอที่จับ เอ็น พี ซี เถื่อนพวกนี้เองสามสองหนึ่ง มาฮะณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มีมีมเต็มไปหมด
ไอ้พวก เอ็ม วี ซี ชอบขโมยของแค่นี้
คุณคิดว่าใครเฮ้ยทำไมมันเฮ้ยทำไมมันวิ่งเอ้ยทำไมมัน
ดูดูเขาวิ่ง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  เหมือนกบวิ่งไงกบวิ่งกบวิ่ง
แปลกๆนะแปลกๆนะเขาเขาออกกันมาเยอะมากเลยดูดิ
เออ
แต่ตัวจุ๊บแจงเนี่ยโดดเด่นเกินเพราะว่าอะไรรู้ปะตัวใหญ่พี่โมครับคุณเพิ่งไปซ่อมไฟมาหรือเปล่าครับโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย
บอมบดีโร
พี่ยิงดูยิงพลาดไปหนึ่ง
อุ้ยแย่แล้ว
ผมไม่ได้ซ่อมไฟ
มันมีกบสองตัวกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะแปลกๆเปิดสวิตช์ไฟหรือเปล่าปางเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมกบไปกบ
ใช่
ดมอยู่นะปัง
อ้าว
แล้วปาไปบอกเขาทำไมอ่ะ
นั่นไงน่าสงสาร
เอาสมนี้
แม่บอกไม่ให้โกหก
ดื้อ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 ตอนนี้ผู้ต้องหาของเรามีคาปูคาปูชิโนเอซาซิโนแล้วก็มีจุ๊บแจงกูซินี่กับช้างลิลิลิลาลิลานะพี่กิต
ใช่
เฮ้ย
อุ้ยยิงพลาดไปหนึ่ง
อืมตอนนี้ไม่เหลือแล้วมั้งไอ้ถ้วยกาแฟสตาร์บัคอะใช่ไหมไม่เอ้ยนี่นี่มันพี่
โอ้ยมันเดินคู่กันนะ
เฮ้ยมันเดินคู่กันแปลกๆเอ้ยมีสามตัวนะเนี่ย
อย่า
นี่คือชุมชนเหรอชุมชนเขาทำ quest กันรัวๆเลย
หนึ่งแถมหนึ่ง
เอ้าเฮ้ย
เอ้า
อ้าว
พี่คิดรู้ได้ไงอะ
แล้วไอ้มีม่วงมาโดนฉัน
เดาเดาเดา เดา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 ลองลองหันไปยิงดู
เดาเหรอเดาเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เห็นงานเห็นงานขึ้นก็ลองหันไปยิง
ฉันว่าฉันว่าตัวนี้แปลกๆพี่กิตตัวเนี้ยตัวเนี้ยแปลกๆเพราะอะไรรู้ป่ะ
ตัวไหน
มันเมื่อกี้มันตกใจมันสะดุ้งนิดนึงมันสะดุ้งจุ๊บแจงนิดนึงตอนตอนตายนี่ตัวตัวนี้ตัวนี้พี่โม
ทำไมอ่ะ อ๋อมีดุ้งเหรอมีดุ้งเหรอ อุ้ย
มีดุ้งเหรอ
นายกำลัง นายกำลังยืนนิ่งอยู่หรือเปล่าเพื่อน
อ๋อไม่ไม่ผมวิ่งอยู่ในท่อ
เอา
เฮ้ยบอกด้วย
เอา นี่คือแบบคนไม่โกหกนะ
โอ้ยอ่ะ
<laughs> ใช่
เออ
ใช่มันไม่อยู่ในท่อจริงมันเพิ่ง
คนไม่โกหกจริงเหรอ
มันเพิ่งออกมาจากท่อตรงนี้มันเพิ่งออกมาจากท่อตรง
ใจด้วยใจด้วย
โอ้
นี้
ไม่โกหกจริงไม่โกหก
ไม่โกหก
ไม่ละ
จริง
ไม่
เลยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วดัก แล้วดักรอหน้าท่อ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่กิตดินี่นี่นี่พี่กิตดูนี่ดิ
เหลือฮะมันไหมอ่ะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไฟไหม้
มันไม่อ่ะมันคือ quest เหรอ
อย่าระวังระเบิดระเบิดระเบิดมันจะระเบิด
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มันมีช้างตัวหนึ่งนะนายเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยตอนนี้ฉันเหลือเลือดสองฉันสามารถยิงช้างได้อยู่ยิงสุ่มได้เดี๋ยวฉันขอหาก่อนมีช้างตัวไหนที่อยู่ในใจคุณ
พี่กิจก็ลองไปเลย
เลือดเหลือหนึ่งไงเราลอง
เฮ้ยฉันเห็น
คุณจะกลัว
ไม่ได้หรอก
ช้างทำ quest
อะไร
ว้า
มันทำ quest
โอ้โห
โอ้แล้วแพ
เสร็จก่อนนะ
ไม่ทัน
้
พี่กิต
ไอ้ช้าง
มันทำ quest เสร็จ
เออ
เอ้
ก่อนแล้ว
ย
ไอ้ช้างบ้าไอ้ช้างเถื่อน
เราชนะเหรอวู
ใช่
้
โอ
ฉันคือช้าง้
พี่ไม้มันมุ่งมัน
ตัวนั้น
Yeah.
มุ่งแต่การทำ quest อย่างเดียวอะดูดิพี่ไม้คือ man of the match มากๆ
ทุกคนหนูมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ปางไปเปลี่ยนตัวมาเหรอเนี่ย
หนูอาจจะตายบ่อยเกินไงหนูว่า
เฮ้ย
โอ้นี่มันคือยีราฟแตงโมโอ้โหโอ้โหใหญ่จัง
มันมีชื่อ
เอาจริงไหมโดนยิงง่ายเลยเนี่ย
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เออเป้าใหญ่มากเลย
มันมีชื่อว่าจีราฟ
อุ้ยผมเป็น sheriff อีกแล้ว
เดเรเรเรสักอย่างเนี่ย
ฮะอ้าวฉันเป็น sheriff เหมือนกันพี่โม
อ้าว
เฮ้ยคู่เดิมเลย
สามสองหนึ่งคู่หู sheriff ตัวแม่มาแล้วครับ
ตัวแม
โอ้แปล่ไทย
เอาล่ะ
จะบอกเลยว่าตัวปางอย่างใหญ่อ่ะ
ฉันบอกเลยนะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนไหนคือตัวจริงหรือคนไหนคือตัวปลอมฉัน
ดูยังไงครับ
สามารถเดาออกได้ละเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันยิงปางให้ดู
ยังไง
ไหน
ถ้าฉันยิงปางได้ฉันจะบอกให้ว่าทำไมฉันถึงรู้อ่
ทำไม
ทำไมครับ
า
อ้าวยังไม่ทัน
เอ้า
เอาไป
เดินเลย
จัมโบ้ยิงไปแล้ว
ผม ผมยิงไปแล้ว
แล้วทำโม ไงอ่ะ
น่าเบื่อพี่โม
รู้ได้ไง
ฉันขอบอกว่าที่พี่โม่รู้นายใช้เทคนิคเดียวกับฉันไหมว่าตัวของปลางมันค้างทุกตัวยกเว้นไอ้ตัวนั้นอ้าว
เปล่ามันมันมันเดินวนอยู่พอดีอ่ะ
เออนี่ไง
การที่หนูเดินเอื่อยๆก็
ไม่ในแมปของฉันน่ะคือ
ไม่ได้เหรอ
ยีราฟแตงโมอ่ะมันยืนนิ่งทุกตัวเลยนะยกเว้นตัวแกฮ่าฮ่า
โอ๊ย
เอา
เปลี่ยนตัวมาเพื่อตาย
อ้าว
โคตรแย่เลย
พี่โมมัน พี่โมมันมั่วจนได้อ่ะ
ไปขึ้นไปดูข้างบนขึ้นไปส่องข้างบน
แล้วพี่โมมันซื้อหัวใจเพิ่มด้วยอ่ะ
ฉันไม่ซื้อหัวใจด้วยเพราะฉันรู้ว่าฉันจะสามารถที่จะกำจัด
เออ
สามารถตายในหมัดเดียว
พวกแกได้ พี่กิตครับคุณขึ้นไปทำไมบนตู้คอนเทนเนอร์ชั้นสองครับ
ฮะ
ขึ้นไปทำอะไรครับม้วนทำไมม้วนทำไมม้วนทำไม
มีมีด้วยเหรอชั้นสอง
เอา
ยิงเลยโอ๊ย ไม่ใช่
<laughs>
ว้า
เหรอ
เอาพี่กิตตายแล้ว
โดนเลย
เอ้า
โอ้ยิงพี่กิตตาย
เพราะผม โดนยิงไปแล้ว
โอ๊ยพี่โม่ทำไมนายโหดเกินอะ
เฮ้ย
เหลือพี่ไม้อีกแล้วอ่ะ
ไม่เหลือใครก็ด้วย
ผม ผมเดินเผลอไปทำ
เออ
ไอ้ช้างไอ้ช้าง
เหลือช้างใช่ไหม
ฉันว่านะไอ้ช้างมันต้องอยู่ในสถานที่ทำ
เนี่ย
quest พี่โมเอ้ยเผลอๆเป็นไอ้ตัวนี้ด้วย
เฮ้ แป้งแป้ง
ฉันเอาก่อนเลยแล้ว
เป้า
เอ้ย
เฮ้ยเจ๊แป้ง
พี่โม
การเดินแปลกๆอาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนร้ายก็ได้
ฉันไม่รู้ฉันยิงไว้ก่อน
หลังจากนี้
พี่โมฉันคิดว่านายน่าจะหาเจอนะ
ผมยิงช้างทุกตัวที่ผมเห็น
มันเหลือช้างแค่ไม่กี่ตัวแล้วเชื่อฉันเถอะ
โอ้โห
โอ้โหยิงช้างทุกตัวที่เห็นเลยเหรอ
ใครไป
ผมจะยิง
ยิงทุก
สู้ได้วะ
ช้างทุก
ตัวยิงทุกตัวช้างตัวไหนเดินมายิงทุกตัว
แล้วงานเหลือครึ่งนึง
อยู่ไหน มันอยู่ไหน
เราจะได้ไหมเนี่ย
ฉันว่ามันอยู่ในบ้าน
นี่นี่นี่แป้งแป้งตัวนี้นี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ช้างมันวิ่ง
มันวิ่งมันวิ่ง
วิ่งแล้ว
แป้งยิงมัน
พี่โม
แป้งยิงมัน
ล้อมล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้
เราไม่เราไม่อยู่นั่นคือการปล้นไอ้ช้างหยุด
แป้งยิงมันแป้งยิงมัน
โอ้ยโอ้ย
ยิงยิงแม่งยิง
เจ๊ต้องบอกว่า
ไอ้ไม่ต้องจุดไม่ได้ยา
มันยิง มันไม่ได้จริง
เอ้ย
โอ้โหไม่มีพิรุธเลยเดินอย่างนี้ไม่มีพิรุธเลย
จะไปหลบยังไง
ก็เหลือตัวสุดท้ายอ่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด และแมตช์สุดท้ายของเรา เราจะแปลงร่างเป็น ตุ้ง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 
Tung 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 tung
อื้อ
ตุ้ง
หือ
tung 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 Sahur.
ซาฮู
เออ
โอ้โห
ตรงตรงตรง
มาดูกันสิว่าพวกเราจะสามารถจับคนร้ายได้หรือเปล่า แต่ฉันว่ามันน่าจะยากอยู่นะ เพราะว่าโมเดลพวกเราเหมือนกันหมดเลย เราจะไปที่ Crazy Construction อ้าวเอ
ไป
เอ ฟ เค ออกเลยครับ
เย้ ย
ฮ่าฉันเป็น เอ็น พี ซี
มาดิ
ผมเป็นนายอำเภอ
อุ้ย เอาล่ะขบวนการตุง
อ้าว
ตอนนี้เราอยู่กันในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ฉันเป็นตุง
จะมีตุงเต็มไปหมดเลย เฮ้ย ตุงเยอะมากตลกอ่ะ
เฮ้ยไอไอตรงตัวนี้เป็นไรเห็นหน้าผมแล้วเดินหนีเนี่ยเป็นไรฮะ
ตรงทำงาน
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
ว้าย
เอ้า
เฮ้ย
แล้วใช่ด้วย
พี่โมโคตรแม่นน่ะ
อย่าท
ก็หนูหนูไม่รู้ว่าตุงเอ้ยเมื่อกี้มันจะมีตุงสามตุงเนี่ยที่นั่งทำตรงนี้พร้อมกันเนี่ย
เฮ้ย แล้วประเด็นคือในป้ายประกาศจับอ่ะ เป็นหน้าตุงที่หายไปตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยนะ <laughs> เป็นพี่ไม้ใช่ไหม
ทำไมทำไมเออ
ำเอ้ย
เล่เข้ามา เล่เข้ามา ใครอยากกินอะไรบอกได้เลยนะจ๊ะ
แน่ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะ
ตรงไหนรอปัง
ตรงที่กำลังเดินตรงเอ๊ะหยุดที่หน้าป้ายฟ้าเลี้ยว ไม่เอาดีกว่า
อะไร
กลัวฉันกลัวว่าฉันจะพลาดฉันไปดีกว่า
โอ้ยปางนี่ คิดมากไปเอง
แสดงว่าใช่ มันไปแล้วมันเข้าฝูงตุงไปแล้ว
ถูกต้อง มันเข้าฝูงตุงไปแล้ว
เฮ้ย มันเข้าฝูงตุงไปแล้วเราจะทำยังไง
อืม
<laughs> ฝันไปเถอะไอ้ปาง
แต่ว่าตุงเจ้อะมันไม่เหมือนตุงอื่นนะรู้ปะ
ทำไมตุงฉันไม่เป็นยังไง
ตุงเจ้ตัวเล็กกว่าตุงอื่น
ใช่หรอ
อ่า
อุ้ย
เฮ้ย
มันคือเคล็ดลับตุงเหรอ
ใครยิงพื้นเนี่ย
เฮ้ย ฉันเห็นมีตุงอยู่ใน เอ่อ
Target locked.
ร้านเออาพี่โบ
ยังไงนะตุงอยู่ในร้าน
ตุงอยู่ในร้าน เอ แอนด์ บี ฉันเห็นน่าจะมีคนอยู่ในนั้นแน่นอน
โอ้พี่โม
<laughs>
โอ้ยหนูจะตายแล้วหนูจะตายแล้ว
ไอ้ปังเหลือเลือดอีกเม็ดเดียวครับ เฮ้ยปัง ตุงในร้าน เอ แอนด์ บี นั่นแหละใช่แน่นอนนั่นแหละที่ที่ออกมาเมื่อกี้เดี๋ยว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 
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยจริงด้วย จริงด้วย
โหย
โอ้โห
งั้นหนูเล็งใหม่เล็งใหม่
เหลือใครเนี่ย
เหลือแค่คนเดียว เหลือแค่คนเดียว จุ๊บแจงคนเดียวนะครับ
นี่เรามีตุงทรยศอ่ะ
ตุงลอยฟ้า
หนูว่าตรงนี้นะเนี่ย
<coughs>
อ่ะหนูลองดูนะ
อุ้ย
ตุงขาลอยจะอยู่ที่ไหน กำลังดูทีวีอยู่หรือเปล่า หรือว่ากำลัง เอ่อ ทำ quest อยู่ อ้าวปางตาย
อ้าว
หนูลอง
ไม่นะ
ผม
ดูไง
ปัง
ไอ้ฉันว่านะพี่โม่จุ๊บแจงมันต้องเป็นคนขาย
ฮะ
พิซซ่าแน่นอนเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มันซ่อมไฟอยู่หรือเปล่าในร้านอ่ะ ใช่ไหมจุ๊บแจงหรือกำลังกินพิซซ่าอย่าง
ไม่น่าใช่นะ มันโจ่งแจ้ง
เปล่านะ
อร่อย
ไป
เปล่านะ
หนูว่าใช่นะ
เหลือสองสามงานสุดท้ายแล้วเนี่ย
แน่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 มีคนเดินไปเดินมาหูคือเอาตรงๆนะ
ตรงทอดมัน
พอเล่นเป็นตุงทั้งหมดอะยากมาก
อุ้ยไม่ตรงทำร้ายของอย่างนี้
ยาก
ว้า
โอ้
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โห
พี่โม
วิ่งเฉยเลย
จุ๊บจุ๊บแจงยังเดินไม่ออกจากท่อเลยยังไม่
มันเข้าท่อ
ยังไม่พ้นท่อ
ตุงแอบท่อ
เอาจริงนะจุ๊บแจงถ้าจุ๊บแจงไม่วิ่งอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะนี่โรคเกินโรค
ไม่ได้
พี่จีมันไม่เข้าท่อตัวมัน
เกิน
ยังไงก็รู้
ไม่เข้าท่อ
เอาเหรอถ้าเป็น เอ็น พี ซี มันไม่เข้าท่อเหรอ
ใช
ใช่ใช่
ใช
่
่
ใช่
โถ่เอ
โอ้
ย
ย
เสียรู้แล้วจุ๊บแจงเสียรู้
เฮ้ย
จุ๊บแจงเธออยากแก้มือปะล่ะฉันให้แก้มือที่ hospital อะ
มาเว
โอ้โหยากกว่านะ Hospital
อุ้ย เขาท่อยากมากเลยนะเจ๊
Hospital เป็น map ที่ใหญ่มากๆแล้วก็ที่ซ่อนเยอะมากๆฉันหวังว่าสมาคมตุงจะรักษาชีวิตไว้ได้นะ
วี
สมาคมตุง
ดงตุง
สมาคม
<laughs> เฮ้ยทุกคนมายืนยืนรวมๆกันดิโคตรน่ากลัวเลย
เนี่ย
ดงตุง
หน้าดิ
มันแก๊งดงตุงนั่นเนี่ย
ตุ้ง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 
Tung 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 Sahur
Tung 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 Sahur.
ฉันยังเป็นคนซ่อนอยู่นะจ๊ะ
เฮ้ย
หนูได้เป็นคนซ่อนแล้ว
เชลรีบคือ
ผมเป็นอีกแล้วอ่ะ
ชุมชนตุงยินดีต้อนรับ เอาล่ะถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปรักษาแล้วโรคลินสีดวงทวารที่ทุกคนเป็นอยู่นั้น มารักษากันด้วยนะ
ไม่ฉันไม่ได้เป็นลิสีดวงหนูเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นอะไรจ๊ะ
โรคของหนูคือ ปลวกขึ้น
อ๋อเพราะแกเป็นไม้สินะ
โรคปวกนะครับ
ฮะ
โอ้ยแล้ว quest ของฉันอย่างไกลเลยอะ
ไม่ใช่เหรอ
<chuckles>
มันมีคนทำ
อย่าไปมองเขา
quest ต่อหน้าต่อตาแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนงงไปหมด
โอ้ย
มันมีหลายตุงนะมันมีตุงทำลายข้าวของด้วยถ้าพวกนายเจอดีๆ
ต้องไปตรง reception ซะหน่อย
คือเจ้เหรอ
ไม่แน่ใจสินะ
หนูคือตุงที่กำลังพัก
อ่า
อุ้ย
ผ่อน
อุ้ยเอา
อุ้ย
ไอพี่โม่รู้ได้ไงว่าผมคือตุงนั้น
เอาตลอด
โม่ยิงอะมันยิงโดนได้ไง
อย่าบอกนะว่ายิงมั่ว
<laughs>
แล้วแล้วรู้ได้ไง
เฮ้ยเรารู้ได้ไงผมขอผมขอถามเคล็ดลับของคุณหน่อยคุณรู้ได้ไงว่าผมคือตุงนั้น
ผมเห็นหลายคนแล้วชอบทำงานแล้วชอบเดินออกมาแบบตรงๆอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันอ๋อ เราตุงฉันขอบอกเคล็ดลับหน่อยว่าพี่โมจับทางเราได้แล้วเราต้องซิกแซกนิดหน่อยเราต้องซิกแซก
อ่า
ซิกแซก
เบื่อว่ะ
เนี่ยมันมีตุงกำลังเดินเดินเฉียดหน้าพี่โมไปหนึ่งคนนะครับชึบเฮ้ย
เอ๊ะ
ตรงไหน
หลังจากที่เขาได้เติมหัวใจ
ไม่ใช่เหรอ
Robux สิบแปด Robux เขายิงรัวๆเลยนะคะ
<chuckles> โอ้ย
เฮ้ยมันมีตุงสามสหายพี่โมด้านหลังดูตุงสามสหาย
ตรงสามสหาย
เฮ้ยจริงว่ะ
นี่เดินมาอย่างกับบอยแบนด์เลย
สามตุง
ทุกตุง
ตรงไหนดี
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ตุง
รู้ได้ไงอ่ะ
เออโม่สุดยอดอ่ะ โม่ได้กลิ่นเหรอ
<laughs>
โคตรโหด
มันมันมันทำงานแล้วมันเดินออกมาแล้วสักพักตรงนั้นมันเด้งไงผมเลยเดินไปยิง
อืม
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงอะไรเกิดขึ้นอ่ะเสียงอะไรเกิดขึ้น
เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนไฟจะดับนะเหมือนไฟจะดับ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตุงตุงติด
ไอ้ปังสู้ไอ้ปัง
ใช่ปะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยปัง ปังโลกไหมปังโลกไหม
สุดๆ อย่าคาดหวังได้ปะ
เอ้ยไม่ใช่พี่โม
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่โมหรืออาจจะเป็นตุงที่กำลังทำลายรถเข็นอยู่หรือเปล่าอุ้ยเอาพี่ตาย
โอ้ย
เฮ้ย
กระเด็น
เดี๋ยวนะ
ใช่ด้วย
ต่อหน้าพี่โมเลยตลก
แป้งขอแป้งขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคือพี่โมอ่ะเป็นคนที่ขี้งก
ได้
Robux มากนะแต่แต่ map เนี้ยมันเติมทุกครั้งเลยที่มันเป็น
เขาเรียกว่าศึกแห่ง
ไม่ไม่ไม่
sheriff
ศักดิ์ศรี
เมื่อกี้ไม่ได้เติม
เหลือสมนี เหลือสมนี
นี่มันก็เติม
โอ้โห
เฮ้ย
อ้าวชนะเรียบร้อยครับทำงานเสร็จแล้ว
โอ้ ย
หนูเดินผ่านหน้าพี่โก้สิบรอบ
และแล้วนะครับผม เราชาวตุงก็ทำ quest สำเร็จบอยไอ้
น้อยแน่
เย
กากไอ้กากไอ้นายอำเภอกาก
เย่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 
ยากมาก ไอ้พวกตุง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาซ่อนแอบและกลายเป็น เอ็น พี ซี ใน map นี้นะทุกคนเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าชอบมีมไหนเป็นพิเศษนะคะสามารถพิมพ์บอกพวกเราได้และอยากให้พวกเราเล่น map ไหนอีกเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกคอมเมนต์ให้พวกเราได้อ่านได้นะคะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่แบบหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนพูดตุงพร้อมกัน
บายบายบายบี
ตุ้ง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 ซาฮู
ตุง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 
Tung Tung Sahur
โคตรน่ากลัวเลยเนี่ยดูหน้าดิหน้าหน้าตาน่ากลัวมากฉันออกแล้วแบบฉันจะไปเปลี่ยนเป็นตัวละครฉันแล้วไม่ไหวหลอน
ไม่น่าเหลืออ่ะ
โอเค ห้องนี้ใช่ไหม ว้าว
ว้าย
เห็นไหมล่ะฉันบอกเลยไม่ใช่แบบนี้มันมันมันอยู่อะ
รีบกลับรีบ
ไปดีกว่า
โอเค
ไปแล้ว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 
ผม ผมเลี้ยวขวาออกท่ออย่างแม่นมั่น
แหมบอกให้คนอื่นไปตัวเองไม่เดินตามนะ
เอาตรงๆนะตอนนี้หาทางออกเถอะเพราะตอนนี้มันออก